โอ้ สวัสดีวันจันทร์วันทำงานวันแรกของสัปดาห์ <laughs> โอ้ วันนี้ต้องตื่นมาจัดหนักจัดเต็มกับงานแล้วแหละ ช่วงนี้ต้องเร่งงานส่งแล้ว หลังจากรอบที่แล้วร่างกายยังไม่ฟื้นเต็มที่เลย ช่วงเวลาเร่งด่วนอย่างนี้ อาหารเช้าก็คือ สั่งไปอยู่เท็กซัสลาดอีกแล้วครับท่าน โอ้ช่วงนี้ต้องทำเวลาอะไรง่ายๆ เร่งด่วนเร็วๆงานยุ่งวุ่นวายมาก วันนี้ถ่ายด้วย S-Log 3 S กรามุด3 Cine ลองดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะ <laughs> เจ้าเก่าเจ้าเดิม แรป กินง่ายสบายท้องอีกแล้วสินะ กินง่ายสบายกระเป๋าประหยัดเวลาประหยัดเงิน ขอตัวไปกินก่อนเข้าไปทำกาแฟค่อยทำงาน ทำเวลาดีเหลือเกินนายประสิทธิ์ <laughs> ไป ได้เวลาผสมสีแล้ว เวลาที่มีความสุขที่สุดนะ โอ้วันนี้เป็นนมรสกาแฟ <laughs> ลืมใส่น้ำแข็งบ้าเอ้ย <laughs> เวรกรรมเวรกรรมไม่เป็นไร มีแรงเครื่องติดเครื่องติดเครื่องติด ไป โอ้โห นิ้วนี่อยากเคาะคีย์บอร์ดเลย ไป <laughs> ทำงานละเอ๊ะ วันนี้ได้เวลาเย็นแล้วโอ้ย จัดงานมาทั้งวันเลยปวดหัวไหล่เลยทีเดียวเชียว โอ้ยคงไม่มีเวลาไปออกกำลังกายแล้วฝนก็ตก อยากจะไปออกอยู่นะ สาธุขอให้ตัวเองได้ไปออกเมื่อวานก็ไม่ได้ออก แย่จุงๆแย่จริงๆ วันนี้ นี่ มาล่าพี่ปุ้ย Airport Link นั่นเอง โอ้ เป็นหมาล่าที่อร่อยที่สุดในปัตตภีนี้ ในชาตินี้ที่เคยเจอก็มีแต่ร้านนี้นี่แหละ โคตรเด็ด เผ็ดซ่าสดชื่น ออกเค็มๆนัวๆ โอ้โห ชื่นใจบอกเลย มีแรงทำงานขึ้นเยอะ แล้วก็กิน แล้ววันนี้ก็เพิ่งมาเจอซากอารยธรรมโบราณจากในตู้เย็น <laughs> น่าจะหลายวันแล้วแหละ นั่นคือปลานึ่ง โอ้โห ถ้าย้อนไปดูนี่น่าจะหลายวันอยู่ แต่สภาพยังกินได้อยู่เหลือตั้งครึ่งตัว นะ ช่วงนี้เราประหยัด เพราะเราใช้เงินไปเยอะละนิดหนึ่ง <laughs> ไปขอตัวกินก่อน ตัดอยู่หิวป่ะเนี่ย แล้วตอนดูจะหิวไหมเนี่ย เราค่อยมาดูแล้วกัน โอเค ขอไปกินก่อน เอ้ย วันนี้ถึงจะหมาล่า เอ้ย หมาล่าเราไม่สั่งหมูสามชั้นวันนี้ นี่เราสั่งนี่ สีเขียวเขียว สีเขียวเขียว บรอกโคลี่ อย่างน้อยก็มีผักแล้ว1หน่วย <laughs> จะได้ไม่ชั่วร้ายไปทั้งหมด ไป กินก่อน เรียบร้อย ออกกำลังกายมาเรียบร้อย เหงื่อชุ่มเลย ครึ่งชั่วโมงผ่านไป ว้าว เป็นเวลาที่ ดีมากๆ โอ้ย ทำไมมันสว่างนะปรับหน่อย มืดๆอย่างนี้ดีกว่า ดูลึกลับ ลึกลับ นะ แล้วเราขึ้นมาก็กำลังตัดคลิปวิดีโอตัวเอง นะ แล้วเราก็ เนี่ย เดี๋ยวให้ดู ไอ้ประสิทธิ์ที่หนึ่งมันส่งสารมาถึงประสิทธิ์ที่สองนั่นก็คือเราเนี่ยแหละในวันเนี้ย <laughs> ฟังมันนะ
นายเห็นหมูนั่นไหมนายเห็นหนังที่กรอบนั่นไหม นายเห็นนั่นไหมนายประสิทธิ์อยากกินดิด้า <laughs> เอาไหม นายเห็นหมูนั่นไหมนายประสิทธิ์อยากกินใช่ไหมล่ะแต่แล้วเดี๋ยวเราวันนี้จะกินให้นายดูในวันนั้นนะฟังเสียงเอา
<laughs> ทำไมตัวเองเป็นคนเลือดเย็นอย่างนี้วะ <laughs> ชิบหายเอ้ยวางยาให้ตัวเองไอ้บ้าเอ้ย กูเพิ่งวิ่งมาเสร็จเนี่ยกูเพิ่งวิ่งมาเสร็จไอ้ประเทศไอ้เวน <laughs> โอ้ยแน่นอนจริงๆเลย โอเค ไม่มีหมูกรอบก็มาม่าก็ได้ <laughs> นายสุดยอดมากเราภูมิใจในตัวนายมากเลยประสิทธิ์ที่หนึ่ง <laughs> โอ้ยเวนเอ้ย <laughs> หมูกรอบไอ้สัตว์ <laughs> ชอบอ่ะ ชอบตัวเองจริงเลยกวนส้นตีนดีจริง <laughs> โอเคเดี๋ยวนั่งตัดคลิปตัวเองก่อน แล้วก็จะได้เสร็จคลิปแล้วก็ไปยิงยาวงานของตัวเอง ไอ้บ้าเอ้ย ประสิทธิ์นายมันเลว <laughs> ไปแล้ว เฮ้ยนายประสิทธิ์ <laughs> นายไม่จบอ่ะเอานึกว่านายจะกินแค่กินแบบโชว์กรอบๆให้ดูอ่ะเราลืมไปแล้วว่าเราพูดอะไรไปบ้างอ่ะ เนี่ยนายกวนตีนเรามากเลยนายประสิทธิ์นายแบบ
ทรมานตัวเองเข้าไปนะ <laughs> ตอนตัดมันเป็นตอนกลางคืนด้วยสิ แกต้องหิวแน่ๆประสิทธิ์เอ้ย
นั่น ไอสัตว์รู้อีกว่ากูตัดไปกลางคืน เหี้ย สุดยอดมาก นายทำให้เรายิ้มแล้วโมโหไปในเวลาเดียวกันสุดยอดมากนายประสิทธิ์ ไอ้ประสิทธิ์เอ้ยมันเต็งจริงเลย ไม่ตัดแม่งแล้ว <laughs> ไม่ได้อีก ไปทรมานตนก่อนเหมือนที่มันบอกกันแหละ ไป โอเค ชอบใจที่ประสิทธิ์ที่3แหมยิ้มมุมปากแหมความทรงจำดู หายแล้ว อีบ้าเอ้ย โอ้ หมดพลังแล้วว้าย อัดงานยังหนักหน่วงเลย พระอาทิตย์ใกล้จะขึ้นอีกแล้ว นะ ตี 5อีกแล้วสินะ ช่วงเวลา ทำงานก็เพลินนะ แป๊บเดียว 3-4 ชั่วโมงแล้ว <laughs> เออเวลาผ่านไปไวจังโว้ย กำลังเร่งงานอยู่โอ้โหผมโคตรยาว ซึ่งงานรอบนี้ต้องหาเวลาไปตัดซะหน่อยแล้ว วันนี้ก็ถือว่าให้คะแนนโดยรวมตัวเองก็ สุดยอดไปเลยนะเนี่ย ทำงานตามเป้าออกกำลังกาย ตัดคลิปโอ้ย สุดยอดอ่ะนี่มันโคตรคนชัดๆ <laughs> แล้วก็นั่งคุยกับตัวเองเฮ้ยแค่ยังไง นั่งคุยกับตัวเองเมื่ออาทิตย์ที่แล้วโอ้ กวนตีนจริงเลย กูนี่แหละ <laughs> กูนี่แหละ ใช้ได้เลยโอสตาจะไม่ไหวละวันนี้ก็ เอาคะแนนไป9คะแนนไปเลยเยี่ยมมากนายฝืนตัวเองได้ดีมาก เฮ้ยแต่ร่างกายมันดื้อมากเลยมันไม่ยอมใช้ไขมันเลยว่ะมันห่วงมากเลยอะพลังงานหลักหมดแม่งแบบตัดร่างกายเลยซึมเลย <laughs> ไม่ยอมใช้ไขมันไม่ยอมดึงออกมาใช้เลย โอ้ ดื้อดื้อดื้อเดี๋ยว ใกล้จะเดือนนึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูว่าผลจะเป็นยังไง แต่โดยรวมสุขภาพร่างกายก็ แข็งแรงขึ้นแหละดูฟิตขึ้น <laughs> วันนี้เป็นวันที่ดีแล้วก็ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีราตรีสวัสดิ์นายประสิทธิ์